สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิต การต่อกระดาษทรายสายพาน ก็ปกติกระดาษทรายสายพานเนี่ย ถ้าหากไปซื้อที่ห้างนะครับ มันก็จะขายเป็นอย่างนี้ นะครับศรมันก็จะไป อย่างนี้ทิศทางอย่างนี้ มันจะกว้างอยู่ นะครับกว้างอยู่4 นิ้ว นะ ลูกกลิ้งของผมนี่ก็ประมาณ2 นิ้วเราก็ใช้ แบ่งครึ่ง ตัดแบ่งครึ่งอันนี้ผมวัดแล้วนะครับ ตรงนี้ผมเผื่อไว้นะ1 นิ้ว เวลาเอามาต่อกันเอามาทับกัน ผมทับตัดตรงนะครับ เอาอย่างนี้เลย ก็ตัด ของผมนี่ยาว72 นิ้ว วัดแล้ว ก็ถ้าเรา ซื้อมานะครับมันขายเมตรละไม่กี่สิบบาท แต่ว่าเราได้2 ชิ้นนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ก็ใครที่ขายก็อย่าเคืองกันนะครับ ก็แบ่งปันลดต้นทุนกันบ้างนะ <coughs> ตรงนี้ ก็วัดดูนะครับมี4 นิ้ว เป็น4 นิ้วอย่างนี้นะครับ ไปเป็น4 นิ้ว ก็ครึ่งหนึ่งก็2 นิ้วนะครับ4 นิ้ว ครึ่งของ4 นิ้วคือ2ผมจะทำสัญลักษณ์อย่างนี้ไว้ จากนั้นก็ตัด เริ่มตัดตรงนี้ ตัดแล้วเราจะฉีกนะครับเราจะไม่ตัดทั้งหมดนะ ผมจะแบ่งครึ่ง ให้เป็นรอยเข้าไปหน่อยหนึ่ง นะครับจากนั้นก็จะฉีก ตัดพอแค่เป็นรอยนะครับ จากนั้นก็ฉีกไปเลยนะครับนี่เป็นอย่างนี้เลย นะครับไม่ต้องอะไรละ ฉีกไปเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันบางอันนี้มันบาง นะครับเงี้ยได้ละ นะครับมันบางอันนี้มันเบอร์240ขนาดมันบาง จากนั้นก็ถึงขั้นตอนการต่อ นะครับต่อ คือถ้ามันชิ้นหนาเนี่ย ตรงนี้จะต้องถ้ามันหยาบนะครับต้องขัดตรงนี้ออกไปหน่อย ไอ้ที่เป็นอันเนี้ยกระดาษทรายนะครับ เจียขัด เพราะเวลามันกดติดเนี่ยไอ้กดติดเนี่ยมันจะ หลุดง่ายนะครับ ก็ มันจะต้องเป็นไอ้อย่างชนิดผ้านะครับ ผ้าสายพานนะครับมันไม่ใช่กระดาษนะครับ ไม่เป็นผ้า ในการติดกาวเนี่ยมันจะต้องมาเหลื่อมกันนะครับ ผมก็จะกันไว้อยู่1 นิ้ว คือ เส้นรอบวง ของกระดาษทรายที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันจะอยู่ที่72 นิ้วผมก็ตัดเผื่อไว้ที่73 นิ้ว เพื่อจะมาทับเหลื่อมกันอย่างนี้ตอนที่เราใช้กาวทานะครับ จะเป็นอย่างนี้ถ้าสอนไปลักษณะนี้ สอนไปทิศทางนี้ ก็หมายความว่าทางนี้ต้องเป็นด้านที่ ลงข้างล่างนะก็จะเหลื่อมกันนี้ อย่างนี้นะมันก็จะอยู่ที่ระยะที่72คือตอนที่ติดกาวเนี่ยพื้นที่จะอยู่ที่ประมาณ1 นิ้ว ก็เพียงพอแล้วนะเพราะว่าไม่ได้ มีแรงดึงมากมายอะไร ติดกาวเป็นอย่างนี้แต่ว่าเวลาเราใช้เนี่ยต้องระวังให้มันอยู่ในด้านเดียวกันคือด้านในก็ในหมดนะครับ ทั้งตลอดเลยด้านนอกก็นอกหมด เวลาเราใช้เราจะกลับออกอย่างนี้อย่างนี้ก็คือข้อที่ควรระวัง ไม่ใช่ว่า สายพานตรงนี้สายกระดาษทรายเนี่ยแถบกระดาษทรายตรงนี้มันบิด แล้วเรามาต่ออย่างนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ ติดกาวนะครับติดกาวมันก็ มีลักษณะนี้ คือไปตามศร ทิศทางของศรย้อนศรก็ได้นะแต่เป็นตามทิศทางของศรก็อาจจะมีลักษณะ เรื่องของการผลิตก็ได้นะกระบวนการของเขา ส่วนด้านที่เป็นลูกศรนะครับเดี๋ยวผมจะขัดออกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีกระดาษทรายโดยเฉพาะไอ้กระดาษทรายที่มันหยาบนะมันหนา ตรงนี้มันจะไม่ค่อยติด มันจะไม่ค่อยติดกับไอ้ อีกด้านหนึ่งครับเพราะว่ามันเหมือนพื้นผิวมันไม่เรียบ เราขัด ก็เนื่องจากมันบางนะครับ ขัดมากไปมันอาจจะขาด มันก็ต่ออย่างนี้ <coughs> มันอย่างนี้ทับซ้อนกันอย่างนี้ครับเอาเหลื่อมกันแค่1 นิ้ว นะทับซ้อนกันอย่างนี้ มันเหลื่อมกันแค่1 นิ้ว แต่กาวที่เราจะใช้นี่ก็คือ ผมจะใช้กาวอีพ็อกซี่นะครับ อีพ็อกซี่ของผมนี่มันจะเป็นอีพ็อกซี่แบบแห้งช้านะ อีพ็อกซี่แห้งช้า ก็อีพ็อกซี่แห้งช้านี่ก็คือ3 ตันนะครับอีพ็อกซี่3 ตัน ผมจะใช้อย่างนี้คือแห้งไวมัน อาจจะมีอีพ็อกซี่แบบแห้งไวแบบ5 นาทีเสร็จอีพ็อกซี่ใส แต่เขาจะเขียนว่า2 ตันผม คือแห้งไวมันก็ทำไม่ทัน แต่อันเนี้ยผมเอาเข้าด้ามมีดอะไรก็คุณภาพดี ไม่ได้โฆษณาแต่ก็จำเป็นต้องบอกนะ ในตัวนี้จัดเรียงดีๆนะ อย่าให้มันบิด ให้มันอยู่ด้านในกับด้านในทั้งหมดตลอดแนวนอกนะ <coughs> ตรงนี้ก็ พยายามรักษาแนวให้มันตรง ผมก็มาร์กจุดไว้แล้ว วางแนวสักหน่อย ให้มันเส้นตรงไว้ อย่างนี้ เป็นอย่างนี้ ให้เต็มพื้นผิว กาวนี่มันเป็นกาวแห้งช้านะ เวลาติดกันแล้วมันจะดีมากเลย พยายามเกลี่ยให้มันเสมอ ง่ายๆอย่างเงี้ยนะ ครับ จากนั้นก็เอาตัวนี้มาทับ แต่ตรงนี้ให้ดี จุดตรงนี้ โอเคละ จากนี้ก็ เอาด้านที่เรียบลง เอาอย่างนี้นะครับผมต่ออย่างนี้นะ ยึดไว้เลยนะครับ อันนี้ก็เจาะรูไปหน่อยไม่งั้นมันแตกนะครับเจาะรูหน่อย ยึดละ ตอกทะลุกับพื้นเลยเนี่ยการสาธิต จริงๆผมจะมีแผ่นไม้อย่างรองอย่างนี้นะ แต่อันนี้ก็สาธิตให้ท่านดูก่อนเอางี้เลยดีกว่ามันง่ายดีนะครับ มันยาวด้วยนะครับ ตอกนี้ อย่างนี้เลย ยึดให้มันแน่นไปเลย พรุ่งนี้เช้าค่อยมาดึงออกนะครับ จบแล้วหมดแล้วนี่ ถ้าตอกอย่างนี้จะแตกนะครับ มันจะทะลุยึดกับตรงนี้ เอาอย่างนี้เลยนะครับพรุ่งนี้เช้าก็มาดูกัน นะคืนนะครับ ว่ามันแห้งช้า ก็เป็นลักษณะนี้ที่ผม ตอกตะปูติด ถ้าไม่ได้เจาะรูนำนะมันจะแตก คือเจาะรูนี่คือก็จะไปเจาะทะลุนะ เพื่อจะกดแผ่นไม้นี่กดลง นะให้มัน ประกบกับกระดาษทรายนะให้กดลงครับแนบชิดกับ กระดานนะ ก็ถอนเลย เวลาเจาะ ก็คือกันไม้แตกเท่านั้นนะเวลาเราตอกตะปูลงไป มันเป็นริมนะ ก็ลักษณะทำให้มันแตก นะครับก็เป็นอย่างนี้ นะครับ มีความแข็งแรง นะครับแบบนี้ นะครับเราก็เอาตรงนี้อยู่ ก็ไปตามสอนไงครับ กระดาษก็ม้วนลงตรงนี้ก็จะผ่านไปแล้วกลับมาอย่างนี้ไม่ได้ติดตรงนี้ นะครับ ก็ตรงเป็นอย่างนี้ลง นี่ก็โอแล้วได้แล้ว อันนี้อีกอันหนึ่ง ตอกติดอย่างนี้เลยนะต้องใช้แรง ต้องเล่นง่ายๆอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ ได้ ผ้าไม่ขาดก็ไม่ออกอะครับ นะครับ การสาธิตการต่อกระดาษทรายก็ แล้วแต่ท่านจะเอาไปประยุกต์นะครับแต่ผมก็เป็นแค่เหมือนไกด์ไลน์นะครับ ว่าสำหรับผมใช้วิธีนี้ที่ทำนะฮะ ใช้วิธีนี้ตลอด ก็ใช้งานได้ดีครับ ครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับครับสวัสดีครับ